الله أكبر الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงประสบแด่พี่น้องผู้ชมที่เกียรติติดตามรับชมรายการสนทนาภาษาฮัจญ์กับดานะกรุ๊ปนะครับที่ วันนี้ก็กลับมาพบ กับพี่น้องเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันพุธนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้พูดคุยนะครับสื่อสารนะครับระหว่างบริษัทดานะกรุ๊ปกับพี่น้องที่ให้ความไว้วางใจนะครับใช้บริการของบริษัทดานะกรุ๊ปรวมถึงพี่น้องที่สนใจนะครับในเรื่องของกิจการฮัจญ์และก็อุมเราะห์นะครับวันนี้ ผมไซนุนอาบิดินมูฮัมหมัดเยงครับทำหน้าที่ในการดำเนินรายการนะครับกลับมาพบกับพี่น้องนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานในช่วงของอุมเราะห์นะครับ ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับ ในรายการของเรานี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับคึกคักนะครับเพราะว่ามี ผู้ร่วมรายการนะครับวันนี้ก็มีผู้ร่วมรายการทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะครับ โดยได้รับเกียรตินะครับจากหัวเรือใหญ่ของบริษัทดานะกรุ๊ปนะครับก็ไล่เรียงจากขวามือของผมนะครับท่านอาจารย์ภักดีมะแอครับประธานบริหารบริษัทดานะกรุ๊ปครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมก็ถัดไปนะครับก็เป็นนักวิชาการนะครับที่ เป็นหัวหน้าของทีมนักวิชาการนะครับของบริษัทดานะกรุ๊ปแล้วก็เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนศรัทธาชนด้วยนะครับท่านอาจารย์อามีนเหมเสริมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม ขวามือนะครับสุดทางด้านขวามือสุดนะครับก็อาจารย์อับดุลวาเฮสสุคนธาครับก็เป็นทีมงานนักวิชาการของบริษัทดานะกรุ๊ปอีกเช่นเดียวกันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับอาจารย์มูฮัมหมัดอาลีมูซานัดวีครับปีนี้ก็มาร่วมทีมกับดานะกรุ๊ปครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
แล้วก็ท้ายสุดนะครับที่มาร่วมรายการวันนี้ก็เป็นขวัญใจของพี่น้องชาวฮุจญาจดานะกรุ๊ปนะครับอาจารย์ฟาริกจันแก้วครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องผู้ชมครับวันนี้ก็จะเห็นว่าในรายการสนทนาภาษาฮัจญ์นี่ก็วันนี้คึกคักไปด้วยทีมงานนักวิชาการรวมถึงหัวเรือใหญ่ของเรานะครับอาจารย์ภักดีมะแอนะครับประธานบริหารบริษัทดานะกรุ๊ปซึ่งวันนี้นะครับพี่น้องก็รอฟังรอชมได้เลยว่าเราจะมีอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับในประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบริษัทดานะกรุ๊ปวันนี้ช่วงนี้นะครับให้พบกับท่านอาจารย์ภักดีมะแอครับมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฮัจญ์อย่างไรบ้างอาจารย์ครับผม
ครับบิสมิลลาห์ ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและพี่น้องทุกท่านครับ เรื่องฮัจญ์เนี่ยมันมันมียิ่งช่วงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าจะต้องติดตามกันมาก เพราะว่า พี่น้องก็จดจ่ออยู่กับว่าจะเดินทางวันอะไรแน่
ครับ
ซึ่งหลายบริษัทบางทีประกาศไปแล้ว
อืม
ว่า จะไปวันนั้นวันนี้แต่จริงๆแล้วข้อเท็จจริงนะณวันนี้จนถึงวันนี้ณที่ณในณนาทีนี้เนี่ย
ครับ
ทางกรมการปกครองก็ยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับการ confirm ที่ถูกต้องจาก ที่แท้จริงจาก สายการบินซาอุดีอาระเบียเพราะว่า ทางสายการบินไทยเนี่ยน่าจะจับฉลากกันไปแล้วแต่ส่วนซาอุดีอาระเบียเนี่ยซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดของการขนส่ง
ครับ
ผู้โดยสารฮัจญ์เนี่ย
ครับ
คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับการบินไทยเนี่ย ก็ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าจะบิน วันอะไรแน่
ครับ
เพราะแต่ทางกรมการปกครองเนี่ยก็ได้ขอ ขอขอขอตารางบินไปขอตารางบินไปที่กรมการปกครองว่ากรมการปกครองเนี่ยได้กำหนดไว้แล้วว่า
สล็อต อืม
วันที่
สิบเก้า
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
มิถุนา
มิถุนายนนะครับ
ครับ ในช่วงขาไป
ในช่วงขาไป
ครับ
ขากลับก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอะไรนะครับ
สามสิบกรกฎาคม ครับอืม
ครับแต่ขอไปก็จริงอยู่ก็โดยโดยเราๆนี่ก็น่าจะเป็นอยู่ในแถวๆนี้แต่
ครับ
ณวันนี้ซาอุดิอาระเบียยังไม่ได้ confirm มาว่าได้สล็อตตามนี้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ขอให้พี่น้องก็ยังติดตามอยู่แต่ว่าโอเคการจะเดินทางในปีนี้ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจ
ครับ อืม
ไว้ได้ตั้งใจไว้นะครับก็คงจะได้เดินทางใน ใครที่จะเดินทางกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปก็คงจะอยู่ในแถวๆนี่แหละวันที่
สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วแต่เราจะจับฉลากได้วันอะไรแต่ว่าทางกรมการปกครองก็ได้ขอขอไปในในในแนวนี้เนี่ย
ครับ อืม
นะฮะอินชาอัลลอฮ์ช่วยกันขอดุอา แล้วก็สิ่งที่เป็นคาใจผู้ประกอบการอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราก็
ฮุจญาตด้วยนะฮะ
เป็นอะไรที่ทั้งฮุจญาตด้วย
อืม
มันคาใจกันคนละแบบ
ครับ
คือคืออย่างนี้เป็นเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่า
<laughs> อืม
เมื่อตอน
สอง
ต้นต้นปีเนี่ย
ต้นปีครับใช่
ต้นปีเนี่ย คณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม
โดยระเบียบปฏิบัติเนี่ยก็ได้เดินทางไปประชุมกับ รัฐบาลของซาอุดีอาระเบียนะครับประชุมกับกระทรวงฮัจญ์ประชุมกับมุอัสซะซาประชุมอะไรต่างๆแต่แต่
ครับ อืม
พอกลับมาก็ แน่นอนละก็ต้องอยากจะนำเสนอว่าได้ประชุมอะไรข่าวดีเป็นยังไงข่าว
อืมอืม
อะไรเป็นยังไงก็นำเสนอเลยยังยังเสนอไม่หยุดอยู่กระทั่งทุกวันนี้นั่นก็คือบอกกับประกาศว่าได้ปีนี้
แถลงผลงาน ไปเจรจา
ไปเจรจามาเนี่ยได้เป็นผลดีมากทางรัฐบาลซาอุดีโดย กระทรวงฮัจญ์โดยมุอัสสะซะห์เนี่ย
ครับ
ได้ลดค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายของในส่วนที่อยู่มีนาอารอฟะห์
ภาคสนามเนี่ย
ภาคสนามเนี่ยลดไปประมาณ
หมื่น
ประประมาณอ่าประมาณนั่นแหละประมาณเกือบสอง
พันแปดร้อย
สองพันริยัล
ครับ
อืม
ก็เป็นที่น่าฮือฮากันกับคนฮัจญี
อืม
คนฮัจญีก็ได้พอฟังนี้พอคนนี้ว่าโอ๊ยปีนี้ได้ลดเป็นตั้งเกือบสองหมื่น
ก็สายเข้า
เพราะงั้น บริษัทจะลดให้กับเขาอย่างไรบ้าง
อืมอืมสายก็เข้าแล้วครับ อืมอืม
สายเข้ามาตลอดว่าเมื่อไหร่บริษัทจะประกาศลดราคาเพราะว่าเขาได้ยินจากกรมการปกครองบอกว่าปีนี้ได้ทางซาอุดีโดย
อืมอืม ครับ
มุอัสสะซะห์เนี่ยได้ได้ลด
อืม
ค่าใช้จ่ายที่มีนาอาราฟาไป ประมาณเกือบ สองพัน ริยัลเนี่ย
ครับ
แล้วบริษัทจะลดเท่าไหร่
อืม
ถ้าคนสนิทสนิทกันเนี่ยผมจะบอกว่า ผม ผมจะเพิ่มเท่าไหร่อีกหรือเปล่าเนี่ยคุณคุณ
อืม
ยังไม่รู้ตัวเพราะว่าจริงอยู่กรมการปกครองประกาศ ว่าได้รับลดจากเรื่องมีนาอาราฟะ
อืม
กรมการก็พูดด้วยความเหมือนกับว่าเอาดีใส่ตัว เพราะว่ามันก็ดีอ่ะได้ลดมาแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายณปีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายของค่าที่พัก
อืม
ทั้งสามที่ไม่ว่าจะเป็นที่มีนาไม่ว่าจะเป็นที่มะดีนะห์มักกะห์
อืมอืม
บ้านหลังที่หนึ่งในระหว่างประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ
แพงหมด
อืม
โดยเฉพาะที่มักกะห์เนี่ยถ้าพูดถึงกับของที่บริษัทดานะกรุ๊ปได้เคยเช่าไว้
อืม
ที่ฮิลตันเนี่ย
ครับ
ห้าดาวเนี่ย
อืม
ถ้าเอากันจริงๆแล้วแพงกับกัน ไม่ใช่แพงกับกันเท่าตัวนะเกือบสองเท่าตัว
อืม
โอ้โห
อืม
เกือบสองเท่าตัวแพงกันขึ้นไปนะ กรมรู้ไหมเนี่ยรู้
แต่ไม่
ประกาศมั้งสิประกาศก็ให้คนให้ดีจะได้ไม่รบกวนผมทุกวันทุกวันอยู่เนี่ยว่าบริษัทจะลดเมื่อไหร่ ขณะที่ผมนั้นยังนึกอยู่ถ้าผมไม่เกรงใจจริงเนี่ยผมจะประกาศเพิ่มราคาด้วยซ้ำ
อืม
แต่นี่ก็เกรงใจว่าเรา เราก็พูดไปว่า
อืม
ปีนี้ถ้าไม่มีอะไรเลวร้ายเราก็จะเก็บอยู่แถวแถวปีที่แล้วคือบริษัทนั้นก็เก็บไว้ สองแสนสี่หมื่น
ครับ
ปีที่ผ่านมา
อืม
มันก็พอทำงานได้
อืม
แต่จริงๆแล้วเราก็บอกไปอย่างนั้นจริงๆนะเราก็ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ชัดเจนเลยแต่ว่าพอบอกไปอย่างนั้นเนี่ย คนจีนเขาก็บางคนก็ก็มาจำมาแล้วจ่ายตังค์มาแล้วอะไรต่ออะไรมาแล้วบ้าง ก็ก็เข้าใจกันชัดเจนว่า
อืม
สองแสนสี่หมื่น
ครับ อืม
ผมยัง
ยังมึนอยู่
มึนมากๆกับกับกับเรื่องตรงนี้เนื่องจากว่า
ยังไม่หายมึน
ถ้าในทางปฏิบัติจริงๆ เอากันอย่างจริงๆเลยเนี่ยถ้า ราคาค่าโรงแรม ทั้งหลังที่หนึ่งถึงสองที่สามเนี่ยขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยถ้าจริงๆไม่เกรงใจจริงๆเนี่ยต้องขึ้นราคาด้วยซ้ำ แต่นี้ปรึกษาหารือกันกับทีมงานนักวิชาการปรึกษากับอาจารย์อามีนอาจารย์ไซนุนอาบิดีนอาจารย์หลายๆท่าน ก็ทุกคนก็บอกว่า ขึ้นนะอยากจะขึ้นแต่ว่ามัน จะพูดกับพี่น้องเรายังไง
อืม
เพราะว่าพวกเราเนี่ยพอ ในขณะที่กระแสอยู่บอกว่ากรมลดราคา
อืม
ครับ
กรมบอกว่าได้รับการลดราคามาแต่เราก็อยู่พูดกันอยู่
อืม
ไม่ใช่ข้าราชการเป็นบริษัทเนี่ยซึ่ง
อืม
คือคนมันก็พอพูดถึงคำว่าบริษัทเนี่ยเขาก็มองไปในแง่ว่าพวกหาผลประโยชน์อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ แล้วก็เราจะไปบอกขึ้นราคาทั้งที่มันมันขึ้นจริงๆอ่ะเราก็พูดไม่ได้ก็เลยตกลงสรุปกันแล้วนะครับว่า คงไม่กล้าประกาศว่าขึ้น
ก็ยืนยืนราคาเดิม
นะ
สองแสนสี่หมื่น
ก็ยืนราคาเดิมอยู่แต่ว่าอาจจะปรับกลยุทธ์อะไรภายในไว้ก็เดี๋ยวค่อยชี้แจงกันให้ทราบวัน
ครับ
อืม
วันอบรม
วันฉีดยา
นะครับ วันฉีดยาหรือวันอบรมดีกว่าเพราะวันฉีดยาเนี่ยอาจจะเราจะพูดภาพกว้างๆ
ครับผมอ่าได้ ไม่ อืมอืม
กับเอ่อเรื่องของการเป็นอยู่เรื่องของแนวทางอะไรอะไรต่างๆเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นไปฉีดยาก็ขึ้นไปคนที่นั่งฟังก็นั่งฟังมันอาจจะ
การเตรียมการ อืม ไม่ต่อเนื่อง
เราก็จะสลับกันพูดมันอาจจะไม่ต่อเนื่องแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะดูจังหวะดีว่าเราก็จะได้ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงอะไรอะไรกับคนของเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับอืม ครับผมก็
นะครับ อ่า
ขอบคุณท่านอาจารย์ภักดีนะครับก็ยืนยันนะครับว่าการเดินทางเนี่ยพี่น้องก็ถามมานะครับเราก็แจ้งไปในเพจนะครับว่าเดินทางเนี่ยสิบเก้าถึงยี่สิบสองมิถุนายนนะครับส่วนวันกลับก็ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบกรกฎาคมแล้วก็ราคาเนี่ยก็กัดฟันยืนยันอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะอาจารย์นะครับก็แจ้งกับพี่น้องคร่าวๆตามนี้ก่อนนะครับทีนี้ในส่วนของอาจารย์อามีนเหมเสริมครับเป็นหัวหน้านักวิชาการของดานะกรุ๊ปเนี่ยปีนี้มีอะไรพิเศษเตรียมให้กับพี่น้องไหมเตรียมการอย่างไรพร้อมขนาดไหนครับผมในเรื่องของการบริการวิชาการเชิญอาจารย์อามีนครับ
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ครับพี่น้องครับอย่างที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็ มีความพร้อมที่อยากจะเดินทางแล้วก็
อ่า
สอบถามพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีเรียกว่าทัพนักวิชาการแล้วกัน
อ่า
นะฮะเราไปกัน สิบชีวิต
ครับ
ที่เป็นนักวิชาการลงภาคสนาม
ถือว่าปีนี้เราพร้อมมาก
พร้อมมากบวกกับกำลังเสริมที่เป็นนักศึกษามาในมดีนะห์อีกประมาณ
สี่คนครับ
สี่ชีวิตนะครับซึ่งพร้อมลงสนามแบบเต็มรูปแบบ ก็เราได้เก็บเกี่ยวส่วนที่เป็น ประสบการณ์ในหลายครั้งที่ผ่านมาเพื่อการเตรียมการในการที่จะได้ให้ความรู้กับพี่น้อง
อืม
นะครับให้พี่น้องได้มีความพร้อมมากที่สุด ในการที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ผมทราบดีว่าฮัจญ์ต่างจากอุมเราะห์เนื่องจากว่าอุมเราะห์เนี่ยเป็นภารกิจที่ทำในลักษณะที่รวดเดียวจบ
อืม ครับ
แต่ฮัจญ์เนี่ยเกี่ยวข้องทั้งเวลาสถานที่รูปแบบแล้วก็รายละเอียดที่จำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้เนี่ยทางบริษัทดาน่ากรุ๊ปได้ ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการที่จะให้ความรู้กับพี่น้อง
ครับ
เราวางแผนตั้งแต่ประเทศไทยเลย
อืม
ครับ
อยากจะเรียนกับพี่น้องว่าวันที่เราประกาศอบรม นะครับทำความเข้าใจเป็นการอบรมเชิงสัมมนาเลย เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้ามาร่วมกันในการที่จะเห็นภาพใหญ่ของการทำฮัจญ์นะครับเรากำหนดสองวัน
ครับ
กำหนดสองวันแล้วก็วัน
อืม
ในปีนี้สองวันของผมเนี่ยเป็นสองวันที่ที่เข้มข้น
ติดต่อกันอืม
ที่อยากจะให้เนื้อหาสาระ
ติดติดกันเลยสองวันติด
พร้อมพร้อมทั้งส่วนที่เป็นภาพประกอบแล้วก็จะให้พี่น้องได้เห็นภาพใหญ่ของเพราะบางคนเนี่ยมองมองไม่เห็นเลยว่ามีนาคืออะไรอาราฟะห์คืออะไรมุซดาลิฟะห์คืออะไรภารกิจที่ต้องปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างเพราะฮัจญ์เป็นอิบาดะห์ที่มีการเคลื่อนย้าย
อืม ครับ
ที่มันเกี่ยวข้องเวลาสถานที่ภาคปฏิบัติ
อืม
นั่นแปลว่าจำเป็นที่ท่านต้องรู้
อืม
นะครับซึ่งเราเนี่ยฮะสิบ สิบสี่ชีวิตแล้วก็นักวิชาการที่เป็นสุภาพสตรีที่ไปด้วยมุสลิมะเนี่ยก็อีกสองคนก็คอยประกบนะครับในการดูแลแต่ก็นั่นแหละฮะเนื่องจากว่ารายละเอียดมีมากเนี่ยก็เลยอยากจะเรียนกับพี่น้องว่าในสองวันที่เราจัดอบรมที่ประเทศไทยเนี่ยอยากจะให้ท่านได้ให้ความสำคัญ
ครับ ก็
นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยไปถึงที่นู่นเราก็เล็งเห็นอาจารย์ภักดีคุยกันว่าเอ้ยตึกที่เราไปจองเพราะตอนนี้ข้อจำกัดอาจารย์ฮะข้อจำกัดของซาอุดีเนี่ยการที่จะมีตึกที่สามารถให้การบรรยายได้เนี่ยยากมาก
อืม ครับ ครับ อืม
อันนี้อาจารย์ภักดีก็ได้คุยว่าตึกที่เราไปอยู่เนี่ยอินชาอัลลอฮ์น่าจะเป็นตึกที่
อินชาอัลลอฮ์อืม
เราสามารถที่จะบรรยายได้ให้ความรู้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่จะจะลงสนามจริง
ลงภาคสนามอืม
ลงภาคสนามเนี่ยจากตรงนั้นเนี่ยคือจุดเข้มข้นที่สุดละ
อืม
ที่พี่น้องจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์คิดว่าพี่น้องจะได้จะได้เข้าสู่ภาคพิธีการในการปฏิบัติด้วยความมั่นใจ นะครับที่ท่านสามารถจะปฏิบัติได้โดยนักวิชาการจะอยู่นะครับจะอยู่กับท่านในทุกภารกิจในการทำอิบาดะห์ในรูปแบบของฮัจญ์
ครับ ครับ
นะก็แล้วเราก็จะแบ่งไหนๆไปแล้ววันนี้เรามีทัพนักวิชาการหลายคนเนี่ยผมก็จะทำการบ้านและแบ่งกันว่าใครจะต้องรับผิดชอบในด้านไหนผมไม่อยากจะให้แค่พี่น้องรู้ว่ารุกลฮัจญ์เป็นยังไงวาญิบ สุนัตจบแต่ว่าไหนๆไปแล้วในเมื่อเราไปถึงที่จริงเราได้นักวิชาการเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยท่านควรจะได้ในแง่ของประวัติศาสตร์ในแง่ของเป้าหมายของการทำฮัจญ์ในแง่ของจิตวิญญาณเจตนารมณ์ของหลักการในเรื่องนี้ฮัจญ์มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้อย่างไร
อืม
แล้วเราใช้เครื่องมือไหนในการจะเปลี่ยนแปลงเราแล้วก็ที่สำคัญคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่คนคนหนึ่งจะได้รับจากอัลลอฮ์นั้นมันต้องมีองค์ประกอบแบบไหนอย่างไรนี่คือรายละเอียดที่เราจะเตรียมให้กับพี่น้องในทุกมิติของความรู้เนี่ยพี่น้องจะได้เก็บเกี่ยวอย่างเต็มกำลังอินชาอัลลอฮ์
อืม
นะครับในปีนี้
ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็เป็นคำมั่นสัญญานะครับซึ่งถือว่าเป็นเป็นพันธสัญญานะครับของหัวหน้าฝ่ายวิชาการของบริษัทดานะกรุ๊ปที่เตรียมให้กับพี่น้องก็แจ้งคร่าวๆในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะจัดอบรมนะครับวันที่ยี่สิบนะครับเสาร์ที่ยี่สิบวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
หัวหน้าฝ่ายวิชาการ
นะครับ สองวันด้วยกันนะครับก็ให้พี่น้องได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดก็จะได้อัปเดตในส่วนของเพจของดาน่ากรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการอบรมของดาน่ากรุ๊ปเนี่ยก็จะเข้มข้นนะหลายคนเนี่ยบอกว่าเวลาไปกับดาน่ากรุ๊ปเนี่ยก็กลับมานี่ติดนะฮะติดติดในเรื่องของการฟังติดในเรื่องของการอบรมติดในเรื่องของการการที่จะเตรียมพร้อมเตรียมตัวในการที่จะจะจะไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่าว่าแต่พี่น้องอบรมเลยนะครับเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยนะครับกรมการปกครองนะครับกระทรวงมหาดไทยโดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์นี่ก็จัดอบรมผู้นำกลุ่มผู้แสวงบุญนะครับที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับทีมงานของนักวิชาการของดาน่ากรุ๊ปเองก็เข้าอบรมนะครับที่เราที่นั่งกันอยู่นะครับวันนี้ก็เข้าอบรมแต่แต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็มีการสอบด้วยนะครับอาจารย์อับดุลวาเฮดครับ เป็นยังไงบ้างครับอบรมผู้นำกลุ่มในปีนี้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมแล้วก็มีความพร้อมยังไงบ้างในการดูแลพี่น้องครับผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องที่รับฟังอยู่ในวันนี้นะครับก็ วันนี้ก็ได้มีการเข้าร่วมอบรมนะครับซึ่งได้มีการจัดจาก ฝ่ายกรมการปกครองนะครับแล้วก็ร่วมกับ สำนักจุฬาในเรื่องของการจัดการฮัจญ์นะครับ แน่นอนว่าเขาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับเกี่ยวกับบรรดาโตแซะทั้งหลายบริษัททั้งหลายนะครับว่า ในฮัจญ์ ปีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าโควต้าที่มัน หมื่นสามพัน คนเนี่ยนะครับซึ่งมันมากกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็เขาได้มีการจัดเตรียมความพร้อมอบรมในเรื่องของรูปแบบต่างๆนะครับในเรื่องของการจัดฮัจญ์ในเรื่องของการโฆษณาในเรื่องของราคาและระเบียบการของ กระทรวงฮัจญ์ของซาอุดีด้วยที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับก็ทำให้
อืม
บรรดาตัวแซะทั้งหลายหรือบริษัททั้งหลายเนี่ยได้มีความรู้มากยิ่งขึ้นในการให้บริการคนฮุจญาจทั้งหลายในปีนี้นะครับ
ครับ
และแน่นอนว่าเมื่อเราได้มีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มันมีข้อมูลที่มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้บรรดาตัวแซะต่างๆเนี่ยที่ที่เข้ามาจัดการในเรื่องของการฮัจญ์เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเหล่านั้นสามารถที่จะนำนำข่าวสาร นำเรื่องราวเนี่ยไปสามารถที่จะบอกกับบรรดาคนฮัจญีที่จะไปได้
ครับ
นะครับและก็พรุ่งนี้ก็จะมีการฉีดวัคซีนสำหรับพี่น้องที่จะไปฮัจญ์ของกระทรวงฮัจญ์ที่สำนักจุฬาด้วย
อืม
นะครับเขาก็จะเตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องได้อย่างสะดวกสบาย
เอ๊ะแต่บอกเลยว่าของบริษัทธนากรุ๊ปเราฉีด เราไม่ได้ฉีดพรุ่งนี้
วันเสาร์
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเขานั่น
ฉีดวันที่สิบเก้านะ
เออ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
เออนะบอกบอกบอกเลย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 
ครับ อืม อืม
นะครับของสำหรับพี่น้องที่มากับบริษัทดานากรุ๊ปนะครับแน่นอนว่าเราก็ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการจัดการครั้งนี้ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเราก็จะฉีดในวันที่สิบเก้า
ที่บริษัท
นะครับ
มีนาคม
สิบเก้ามีนาคมนะครับ
ที่ศูนย์บริหาร
ที่ศูนย์บริหารนะครับที่น้อง
ศูนย์บริการ พัฒนาทรัพยากรมุสลิมเขตหนองจอก
นะครับนี่ก็เป็นนี่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งที่ว่าบริษัทเราจัดการให้อย่างสะดวกสบายเพื่อเป็น อีกแนวทางหนึ่งที่จะให้บริษัทของเราเนี่ย ได้มีความสะดวกในเรื่องของการจัดการนะครับอาจารย์
ครับผม
ครับก็คงจะมีเท่านี้ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงเหตุที่เรา
อืม
เป็นประจำทุกปีเนี่ย ฮุจญาตของบริษัทดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเราก็ไม่ได้ให้ไปฉีดรวมกับเขาที่ที่ศูนย์บริหารเพราะเนื่องจากว่าบางปีเนี่ยมันมี สามพัน คน สามพัน กว่าคนเนี่ยเราก็
อืม อืม
คิดว่า คนของเราต้องไปอยู่ตรงนั้นไม่รู้จะได้คิวเวลาไหนอะไรเวลาไหนเราก็เลย
อืมอืม
จัดขอให้ทางกรมควบคุมโรคติดต่อเนี่ยขอให้มาฉีดที่เอ่อที่ที่ เราเคยฉีดที่บริษัทแล้วก็ตอนนี้คนมากแล้วเราก็ได้ใช้ศูนย์
พัฒนาทรัพยากร
พัฒนาทรัพยากรมุสลิมเขตหนองจอกก็คือที่หลังที่บ้านผมนั่นแหละที่หลังบ้านเนี่ย มันเป็นที่ที่ฉีดเนื่องจากว่าเราเรามีเป้าหมายอย่างนี้นะครับว่า เราจะได้ว่าไม่ให้คนของเราไปลำบากตอนจะได้คิวเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่บางทีคิวกลับมืดเลยก็มี
อืม
เราก็โอเคเรามาฉีดของเราโดยเฉพาะ โดยจุดประสงค์อีกอันหนึ่งก็คือว่า เราจะได้มีโอกาสได้รู้จักกันในคนของเราที่จะเดินทางไปด้วยกันเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่านี่คนของเราถ้าเราไปอยู่ที่คลองเก้าสามพันคนเนี่ยเราก็บางทีก็ไม่รู้คนของเราอยู่ที่ไหน
อืม อืม ครับ
เราก็จะได้ว่า ได้ได้ได้ใกล้ชิดกันอย่างน้อย คนที่จะเดินทางไปกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปก็ยังได้รู้จักทีมงานนักวิชาการเรา
ครับอืม
ทีมงานเราก็ยังได้รู้จักคนฮัจญีเราเป็นไงอย่างน้อยเราก็ได้เห็นหน้าค่าตากันอยู่ก่อนและซึ่งพอพอวันที่สิบเก้านี้เราฉีดเสร็จแล้วเราก็จะมีอบรมกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
วันที่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสองวันติดต่อกันเลยอาจารย์อามินจะติวเข้มกับเรื่องการให้ความรู้เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นี่นะครับนี่ก็นี่คือเหตุผลอันหนึ่งที่ที่เราไม่ได้ฉีดพรุ่งนี้กับกับที่นั้น
ครับเสาร์กับอาทิตย์ ครับ ครับผม ใช่ก็ก็คือพี่น้องจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ถามว่าเอ๊ะเห็นเขาประกาศว่าฉีดวัคซีนที่คลองเก้าวันที่เก้าทำไมดาน่าไม่ขยับ
อืม
นะก็ก็คือจะได้แจ้งกับพี่น้องว่าเราเนี่ยนะครับก็เตรียมการในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องเนี่ยนะครับสองเข็มนะครับไข้หวัดใหญ่กับการหลังแอ่นนะครับวันที่วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่ศูนย์พัฒนาทรัพยากรมุสลิมเขตหนองจอกนะครับ ถนนพดุงพันธ์ซอยยี่สิบเก้านะครับก็อยู่ตรงข้ามกับมัสยิดฮาซานุดดีนสุเหร่าศาลาแดงนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเส้นทางการเดินทางนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้อัปเดตในส่วนของเพจของดาน่ากรุ๊ปเนื่องจากว่าปกติเนี่ยเราจะให้พี่น้องเข้าทางซอยสังฆสันติสุขสี่สิบห้านะครับก็หรือว่าซอยของโรงเรียนสุเหร่าใหม่หรือมัสยิดดารุณนาอีมเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยซอยนั้นเนี่ยที่เป็นซอยลัดที่ไปศูนย์พัฒนาทรัพยากรหรือบ้านจามภักดีเนี่ยนะครับเขาปิดนะครับในการปรับปรุงถนนก็เลยเข้าไม่ได้พี่น้องก็ต้องเข้าทางสี่แยกไฟแดงเนี่ยวิ่งตรงผ่านหอนาฬิกานะครับข้ามสะพานลำปาทิวแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผ่านทศนะครับทศสิบสามแล้วก็เลี้ยวไปทางถนนพดุงพันธ์นะครับบริเวณด้านหลังสน.หนองจอกซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้อัปเดตรายละเอียดนะครับไปลงในเพจของดาน่ากรุ๊ปนะครับทีนี้กลับมาทาง อาจารย์ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ ปีนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับดาน่ากรุ๊ปนะครับแล้วก็เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับก็คือท่านอาจารย์มูฮัมหมัดอาลีมูซานัดวีนะครับปีนี้ก็เป็นปีแรกแล้วก็ครั้งนี้ก็เข้าร่วมอบรมในฐานะผู้นำกลุ่มด้วยอาจารย์มีความพร้อมอย่างไรเตรียมการอย่างไรหรือรู้สึกอย่างไรครับเชิญท่านอาจารย์ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับในเรื่องของ การ รับทราบนะขั้นตอนนะครับในการที่จะได้ เป็นผู้ที่จะได้ดูแลฮุจญาจนะครับเต็มรูปแบบนะครับซึ่งการอบรมครั้งนี้สองวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ถึงเป้าหมายนะของการที่ทางหน่วยงานต่างๆนะรวมถึงบริษัทดาน่ากรุ๊ปด้วยที่ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการที่จะเป็นผู้นำและคนที่นำฮุจญาจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะครับความสะดวกสบายความรู้นะครับแล้วก็การเป็นอยู่นะทุกอย่างนะครับทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจากการที่เราได้เข้าอบรมนะครับเราก็จะได้เห็นถึง
ครับ ครับ อืม
สิ่งต่างๆนะครับจาก นักวิชาการนะครับหรือผู้มีประสบการณ์นะให้ให้ให้ความรู้กับเรานะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสิ่งหนึ่งที่วันนี้ท่านอาจารย์บุญชมนะครับ
อรุณบุญชมครับ
อรุณบุญชมนะครับ
ครับ
ได้ได้บอกไว้นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการที่ว่าไปฮัจญ์แต่ละครั้งเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ปีที่แล้วไปแล้วปีนี้มันจะเหมือนปีที่แล้ว
อืม
ถูกไหมฮะดังนั้นเราจะสังเกตว่าพี่น้องที่ที่ฮุจญาจที่ไปเนี่ยบางครั้งเขาไปแล้วสองครั้ง
อืม
สามครั้งก็จะมีความรู้สึกว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญ
อืม
แต่เวลาเราไปฟังประสบการณ์กับคนที่เขาอยู่เส้นทางอย่างนี้มาหลายปีนะครับ
ครับ
แต่ละปีเนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดยิ่งกับฤดูกาลอีก นะครับดังนั้นอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่
อืม
องค์กรต่างๆได้ได้เข้าอบรมเนี่ยเพื่อตัจดีดนะครับเพื่อทำให้เราได้ทราบข่าวใหม่ๆที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยนะเรื่องของเทคโนโลยีนะ
ครับ อืม
เข้ามามีมีส่วนเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วีซ่าก็ดีนะฮะเรื่องของ การที่เราจะเข้าเราดอก็ดี
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งการตะวาฟนะฮะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาดังนั้นทั้งหมดเหล่านี้ก็ได้รับประโยชน์จากการที่เราได้เข้าอบรมแล้วก็ได้เข้าสัมมนาในครั้งนี้นะครับ
ครับผมอาจารย์ มีมีมีความพร้อมขนาดไหนให้รู้ว่าในส่วนของใจเนี่ยรู้สึกยังไงฮึกเหิมมีความเอ่ออยากจะไปยังไงนะครับอาจารย์
จะไปวันพรุ่งนี้เลยป่ะ
อยากจะไปพรุ่งนี้ไหมรู้ว่าเข้าอบรมแล้วเนี่ยครับ
ก็จริงๆแล้วคืออันนี้เราก็ ก็ตั้งใจนะตั้งใจแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราถ้าเราคิดจะทำอะไรแล้วเรา
ครับ อืม
เนียดแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเขาเรียกตะวักกันนะครับแล้วก็เต็มที่กับงานที่เราได้รับมอบหมายด้วยอินชาอัลลอฮ์
ครับ ครับ ครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็คงจะเป็นทีมที่ได้ร่วมมือกันในการให้การดูแลพี่น้องฮุจญาตนะครับ ก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้มาเข้ารายการกับเราด้วย ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นขวัญใจนะครับของดาน่ากรุ๊ปตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับ แล้วก็พอเวลาที่ เข้ามาดูแลเต็มตัวมาให้บริการกับฮุจญาตเนี่ยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับของทีมนักวิชาการของบริษัทดาน่ากรุ๊ปนะครับ ก็อาจารย์ ฟาริกจันแก้วครับ มีความพร้อมอย่างไรบ้างเรียนเชิญครับผม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ในสิ่งใดขอบคุณอาจารย์ภักดีแล้วก็ขอบคุณบรรดาคณาจารย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งความพร้อมก็วันนี้ได้ไปประชุมนะครับแล้วก็เมื่อวานได้ประชุมฟังท่านอาจารย์สาริฟศรีเจริญนะครับเป็นหลายท่านอาจารย์ อิมรอนสาและนะครับอาจารย์บุญชมนะครับแล้วก็ผู้บริโภคอะไรเกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์ทั้งหมดนะครับเราก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะครับในการเตรียมตัวเราด้วยนะครับแล้วก็ให้ลูกฮุจญาตของเรานะครับไม่ใช่ว่าลูกฮุจญาตเราอย่างเดียวคนที่อยู่ในบริษัทดาน่าที่จะไปในปีนี้ด้วยได้เตรียมตัวนะครับตเตรียมเตรียมตัว
ครับ อืม
เราได้มีความพร้อมนะครับในด้านร่างกายจิตใจนะครับหรือก็การมีความรู้ในเรื่องของเราของฮัจญ์นี่เรื่องราวที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราก็จะได้รับฮัจญ์ที่มาบรูตก็ผมก็คงไม่มีอะไรพูดมากเพราะว่าทุกคนได้พูดไปครอบคลุมหมดแล้วนะครับก็ต้อง ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะขอดุอาให้ตัวผมเองแล้วก็ทุกคนได้เดินทางได้รับความปลอดภัยและก็ได้ฮัจญ์ที่มาบรูตอามีน
ครับผมอาจารย์อาจารย์ฟาริกเนี่ยจะจะเป็นหนึ่งในในสีสันของพี่น้องคนคนฮุจญาเนี่ยก็จะรู้จักอาจารย์ฟาริกจันแก้วแล้วก็ก็ยืนยันนะครับอินชาอัลลอฮ์อาจารย์ฟาริกปีนี้ก็จะได้เดินทางไปพร้อมกับพวกเรานะครับไปดูแลนะครับผม
เขา
อืมครับผมอาจารย์
สีสันเป็นอิหมัมเสียงดี
อ่า ฮะเป็นอิหมัมเสียงดีก็เป็นอิหมัมประจำที่เต็นท์มีนากับเต็นท์ที่อารอฟะห์ด้วยนะครับอาจารย์มีมีอะไรเพิ่มเติมในช่วงก่อนที่เราจะเบรกนะครับ
เอ่ออยากอยากจะเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่าทิศทางที่เข้าประชุมมาสองวันเอาย้อนนิดถึงว่า
ครับ ครับ อืม
กรมเองเนี่ย
ครับ
ได้ได้บอกกับเราว่าแนวโน้มในการจัดการของประเทศซาอุดิอาระเบีย
อืมอืม ครับ
และค่าใช้จ่ายในปีต่อไปแนวโน้มเพิ่มขึ้นแน่นอน
ไม่มีลด
ไม่มีลดฮะ
อืม
อันนี้อันนี้เขาบอกเลยว่าเขาบอกว่าการปรับปรุงอะไรก็ตามแต่มันจะตามมาด้วยมูลค่าที่เพิ่ม
ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น
แปลว่าเวลาเขาเตรียมอะไรให้เราดีเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นตามตัว
แล้วขึ้นไม่มีลง
แล้วก็อ่านี่ยังอยากจะเรียนกับท่านเลยว่าแต่ว่าอยากจะบอกกับท่านนิดหนึ่งว่าที่บริษัทดานกรุ๊ปเดินมาถึงวันนี้แล้วก็พยายามสื่อสารกับท่านเรื่องการให้ความสำคัญกับความรู้เนี่ย เอ่อเป็นสิ่งที่ทั้งกรมเองทั้งนักวิชาการที่ที่เป็นคณะผู้บริหารหรือว่าคนที่มาดูแลในเรื่องของฮัจญ์อุมเราะห์เนี่ยเขามองตรงกันว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ที่ไปเนี่ยจะต้องมีความรู้แล้วก็ บริษัทนะหรือหรือว่าแซ่เนี่ยจะต้องให้ความรู้กับฮุจญาจที่ไป
ครับ
เพราะว่า เราพาเขาไปทำอิบาดะห์
อืม
เราไม่ได้พาเขาไปเที่ยว
อืม
ฉะนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจที่มันผูกพันจนกระทั่งเราได้ทำให้เขานั้นได้ลุล่วงในการทำอิบาดะห์
ครับ
ก็เลยอยากจะบอกว่านี่คือทิศทางที่เราเดินกันมาสิบกว่าปีเนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่ทุกคนมองตรงหมดว่านี่คือสาระสำคัญของการทำฮัจญ์
ครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยในในการประชุมสัมมนาเนี่ยเขาก็บอกว่า ทิศทางแนวโน้มของการบริหารของบริษัทของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยในองค์กรต่างๆที่เมื่อก่อนเป็นองค์กรอาสาองค์กรที่มาจากตระกูลต่างๆมาจากเผ่าต่างๆเป็นองค์กรเอกชนตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของบริษัทหมดแล้ว
ถูกต้อง
นะครับก็เดี๋ยวนะครับช่วงนี้เราคงพักเบรกนะครับฟังเสียงอาซานแล้วก็อินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงที่สองของรายการครับ